สวัสดีคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวดีประเทศไทยนะครับเฮาปะกันเป็นประจำวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ครับบ่ายสองโมงเกิงจนถึงบ่ายสามโมงนะครับได้มาอูจากับคุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามรับชมรายการเฮาได้นะครับผ่านทางดิจิตอลทีวีหมายเลข สิบเอ็ด นะครับข่าวดีประเทศไทยบ่อู้บ่ได้เรื่องที่น่าสนใจตีคนไทยควรฮู้ครับหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมถือว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนได้สนใจแล้วก็ติดตามกันขนาดนัก รัฐบาลก็ได้ส่งเสริมหนุนเต็มที่นะครับสำหรับการส่งเสริมฮื้อมวยไทยฮื้อเป็นซอฟต์พาวเวอร์ปลายบปอนะครับก็ได้มีการขยายวีซ่าให้กับคนตีจะมาเฮียนมวยไทยตีประเทศไทยตีภาคเหนือบ้านเฮากันตัวนะครับวันนี้ครับเจียงใหม่เฮามีความพร้อมขนาดไหน ซึ่งติดติผ่านมาครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่นะครับแล้วก็ได้ไปอูจ่าได้ไปความพร้อมนะครับสำหรับการตีจะเป็นสนามตีฝึกมวยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของมวยไทยนะครับรายละเอียดจะเป็นจะได้วันนี้เราจะได้มาอู้จากันครับผู้ร่วมรายการข้างๆผมนะครับผอ.สงศักดิ์คำดีรุ่งรีรัตน์ผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยภาคห้าเจียงใหม่ผอ.สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ซึ่งวันนั้นอู้ถึงว่าตีนายกรัฐมนตรีมาก็ได้อู้จากันครับตังบัวขาวตัวนอผอเนาะ
ครับผมครับครับ
ที่นี่เฮาเฮามาอู้ถึงอันเกินนำกันว่าความสนใจของมวยไทยเฮาครับผอครับพี่น้องชาวต่างชาตินี่เปิ่นสนใจมวยไทยเฮานักน้อยขนาดไหนผอครับ
ครับก็เป็นโอกาสดีที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มาได้มาเยี่ยมเรื่องของมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์โดยโดยโดยเฉพาะมวยแม่เหล็กของเขาก็คือบัวขาวบัญชาเมฆ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เป็นที่น่าสนใจคือชาวต่างชาติทุกชาติครับที่ให้ความสนใจของของของมวยไทยมาโดยตลอดซึ่งขณะนี้เข้าใจว่ามวยไทยได้ดังไปทั่วโลกแล้ว
เจ้า
ครับ
นะครับโดยเฉพาะเราได้ได้บัวขาวบัญชาเมฆเนี่ยเป็นเป็นแม่เหล็กขนาดใหญ่ที่เขาสามารถที่จะชกมวยไทยโชว์แล้วก็แข่งขันกับนักนักชกต่างชาติได้เ
อืม
อื
ป็นเป็นการเผยแพร่ศิลปะมวยไทยไปสู่ทั่วโลกครับ
ม แล้วก็บัวขาวเปิ่นก็เปิดขายอยู่เจียงใหม่บ้านเฮาเลยเนาะผ
เจ้า
ครับผมครับ
อเนาะ
อืม
ค่ายของบัวขาวอยู่แม่แตง
อ๋
เจ้า
ซึ่งเป็นเป็นเป็นค่ายมวยมาตรฐานแล้วก็ฝึกซ้อมนักมวยต่าง
อ
อืม
ชาติขณะนี้มีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ คนครับ
โอ้ที่ขายของบัวขาวเนี่ย
เจ้า
ครับผมครับ
นะ
เจ้า ก็ถือว่าบริการอย่างครบวงจรเลยนะเจ้าตีของบัวขาวอยากให้ท่านผอได้เล่าว่าจุดเด่นของมวยไทยเนี่ยเจ้า
ใช่ครับ ครับ
ที่เราเอามาชูเป็นอัตลักษณ์เนี่ยมีจุดเด่นพิเศษตรงไหนพ่องเจ้า
คือจริงๆมวยไทยเนี่ยเป็นเป็นศิลปะประจำชาติไทยมายาวนานละ
ครับ
แล้วก็วันที่หกกุมภาพันธ์ของทุกปีเนี่ยถือว่ามติครม.ซึ่งถือว่าเป็นวันมวยไทยแห่งชาติ
เจ้า
นะครับแล้วก็ พูดถึงว่าในยุคตั้งแต่สมัยนายขนมต้มเนาะ
ครับ
อืม
ก็ก็เป็นศิลปะประจำชาติไทยมาแล้วก็ต่อมาเองเนี่ยการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ได้ได้จัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยให้ถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
เจ้า
ตามพระราชบัญญัติมวยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองละ
ครับ
เพื่อส่งเสริมมวยไทยซึ่งเป็นจริงๆแล้วนะวันนี้น่าจะเป็นของคนทั่วโลกละแต่ว่าคู่ควรกับคนไทยก็คือหนึ่งมีบรมครูมีมีแม่ไม้มวยไทยตึงหมดหลายหลายค่ายแล้วก็ปัจจุบันเป็นเป็นถือว่าเป็นนักมวยไทยอาชีพซึ่ง
อืม เจ้า
ครับ
สามารถประกอบอาชีพได้
อื
อืม
นะครับก็หาหารายได้เรื่องเรื่องนักมวยได้
ม ครับ
เจ้า
มีค่ายมวยมีบุคลากรทางการมวยเนี่ยเจ็ดประเภทตาม
ครับ
อืม
ตามกฎหมายตามพระราชบัญญัติกีฬามวยครับซึ่ง
อืม
ครับ
เจ้า
ถือว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้บรรดาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักมวยที่ที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยกฎหมายตัวนี้จะช่วยได้เยอะครับครับ
อืมเจ้า
อืม ครับแล้วเมื่อบ่กี่วันที่ผ่านมานายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็มาเจียงใหม่บ้านเฮาแล้วก็ไปพอสนามตอนอันจัดตีเจ็ดร้อยปีมันก็ครับเดี๋ยวเราไปพอภาพพร้อมๆกันคุณผู้ชมครับบรรยากาศตีนายเศรษฐาทวีสินมาเจียงใหม่เฮาในวันนั้นแล้วก็ผอเองก็ได้กล่าวต้อนรับกันตัว
ครับ ครับ เชียงรายปีครับครับ ครับ ครับ ครับผมครับ
บัวขาวก็มาฮับตัวหน่อวันนั้นเนาะ
ครับผมครับครับ
นายกเปิ้นฝากหยังกับผอผมก็ครับว่าสำหรับการส่งเสริมมวยไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยครับเชียงใหม่เองเป็นโอกาสอันดีโดยเฉพาะยิ่งท่านนายกมาตัวราชการด้วยตัวเองและก็ถือว่าอย่างที่ผมเรียนครับบัวขาวบัญชาเมฆเป็นจุดไฮไลท์ที่ที่เผยแพร่ศิลปะมวยไทยโดยเฉพาะเชียงใหม่เองเนี่ยมีค่ายมวยถึงหมดเนี่ยเจ็ดสิบค่ายในสิบห้าอำเภอ
ครับ
เจ้า
จากสิบห้าอำเภอเนี่ย
ครับ
อืม
ผมเข้าใจว่าเออเป็นเป็นปรากฏการณ์อันใหม่ที่ที่โดยโดยเฉพาะยิ่งนโยบายของรัฐบาลโดยท่านนายกเนี่ย
เจ้า
ครับ
เอ่อเปิดห้องว่าเนี่ยจะได้ที่จะพัฒนามวยไทยไปสู่ระดับโลกให้ได้คำว่าซอฟต์
อืม
อืม
พาวเวอร์นี่หมายถึงว่าณวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการหารายได้โดยใช้กีฬามวยไทยเป็นเป็นสื่อ
ครับ
เจ้า
ตั้งแต่การเรียนรู้ของของการฝึกซ้อมของค่ายมวยต่างๆซึ่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีนักมวยไทยอาชีพฝึกซ้อมอยู่แล้วเขาก็เปิดโอกาสให้นักมวยต่างชาติได้เข้ามาฝึกซ้อมมวยไทย
อืม เจ้า
นะครับ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่ไม้มวยไทยทั้งหมดชาวต่างต่างชาตินี่สามารถเรียนรู้ได้ภายในหนึ่งอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนหรือสามเดือนสามารถเป็นนักมวยไทยที่เข้าร่วมการแข่งขันได้
อ๋อครับ
ครับครับ
ผมว่ากาท่าไหว้ครูกันหลายท่าแล้วนะผอครับ
อืม
ครับครับ
แล้วก็จะมีท่าในการป้องกันตัว
ครับ
เจ้า
จระเข้ฟาดหางอย่างแฮมสปา
อืม
ครับครับเปิดห้องว่าเปิดห้องว่าแม่ไม้มวยไทย
ท่ามันก็หมอครับ ครับ
เจ้า
ที่ที่แต่ละค่ายซึ่งซึ่งจะต้องมีครูมวยมีผู้ฝึกสอน
อืม
อ่าสามารถสอนนักมวยไทยอาชีพและนักมวยต่างชาติได้
เจ้า
นะครับอันนี้ผมถือว่าเป็นโอกาสดีของของประเทศไทยในโอกาสนี้โดยเฉพาะจริงๆ
อืม
ของคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งมีมีท่านนายกเป็นประธานนะครับมีวันนั้นก็มีโอกาสดีที่คุณแพทองธารซึ่งเป็นรองประธาน
ครับ
เจ้า
ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันหลากหลาย
อืม
องค์ประกอบ
ครับ
ซึ่งซึ่งถือว่ามวยไทยเนี่ยเป็นโอกาสดีอย่างหนึ่งที่ที่รัฐบาลต้องการที่จะส่งเสริมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเรื่องการเรียนมวยไทย
เจ้า
ของชาวต่างชาติอันดับหนึ่งอันดับที่สองก็เป็นเรื่องของเอ่อเป็นห้องอุปกรณ์ตั้งแต่
อืม
ครับ
อืม
เครื่องแต่งกาย
เจ้า
นวม
อื
อากางเกง
ม
กางเกงเสื้อผ้านักมวยที่เป็นที่นิยมชมชอบของ
อืม
ครับ
ของชาวต่างชาติอันนี้ถือว่าเป็นการหารายได้ทางเศรษฐกิจโดยใช้กีฬามวยไทยเป็นสื่อ
เจ้า เจ้า
แม่นผมว่าก่อนหน้าเนี่ยกางเกงมวยอ่ะใน
อืม
ครับ
บาซ่ากับกาดหลวงกาดวโรโรสอ่ะ
เจ้า
ครับ
คือขายกันนักมาก
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าชาวต่างชาติเปิ้นเปิ้นเปิ้นใจเปิ้นชอบนะสำหรับกางเกงตีตีนักมวยใส่อะครับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ครับผมครับ
กำนี้ผมผมสงสัยว่าถ้าสมมติอย่างเอกเองเนี่ยจะเปิดขายมวยครับผอครับขั้นตอนขั้นแรกนี่ผมจะต้องยากจะใดพองแจ้งผอต้องว่าต้องมีลายเซ็นผอขออนุญาตได้ก่อนเจ้า
ครับ ถูกต้องครับจริงๆแล้วของของของผมเนี่ยเป็นประธานอนุกรรมการมวยภาคห้า
ครับ
เจ้า
ซึ่งดูแลผู้ช่วยนายทะเบียนมวยประจำแต่ละจังหวัดโดยมีผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนั้นๆ
อืม
ครับ
เป็นนายทะเบียนมวยประจำจังหวัด
เจ้า
ค่ายมวยจะต้องไปขออนุญาตจัดตั้งค่ายมวย
อืม
แต่ละท้องที่แต่ละจังหวัดที่ตัวเองสังกัด
อ๋ออย่าง
ต้องขออนุญาต
อย่างลำปางก็ไปขอ
กกทจังหวัดลำปาง
กกทลำปาง
เจ้า
ครับ
ซึ่งกททนี่จะมีกุฏิอยู่แล้ว
ทุกจังหวัด
ทุกจังหวัด
ทุกจังหวัดมีอยู่
ในในภาค
อืม
แล้ว
ภาคห้าบ้านเฮาในภาคเหนือเนี่ย
ครับ
เจ้า
สิบห้าจังหวัด
อา
ครับ
มีหน้าที่โดยตรงก็คือเป็นเรื่องของกฎหมาย
เจ้า
ซึ่งจะต้องขออนุญาตจัดตั้งค่ายมวย
อืม
เจ้า
ส่วนว่าค่ายมวยไหนจะเป็นมาตรฐานตามองค์ประกอบของของลายเส้นของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ส่งเข้าประกวดเราจะมีคณะกรรมการมาตรวจ
อืม
อ๋
เจ้า
เป็นค่ายมวยมาตรฐาน
อ
อ๋อ มีการประกวดกันตวย
ก็ครับคือเขาเรียกว่าจัดตั้งเนาะ
จัดตั้ง
ครับครับ
จัดตั้งค่ายมวยมาตรฐาน
เจ้า
ตามเลเวลตามระดับของการกีฬาแห่งประเทศไทย
อ่าพอผมผมแจ้งขออนุญาตกับผอไปละผมต้อง
เจ้า
ครับ
ผมต้องแจ้งด้วยก่อนว่าในในข่ายผมเนี่ยมีเวทีมวยมีอุปกรณ์
อืม
ใช่
พร้อม
ครับ
มีเทรนเนอร์จำนวนกี่คน
มีมีครูฝึกมีนักมวยใน
เจ้า
นักมวย
อืม
สังกัด
กี่คนผมก็ต้องแจ้งตัว
ก็ต้องแจ้งตวยอืม
ถูกต้องครับถูกต้อง ซึ่งตามกฎหมายแล้วนักมวยจะต้องขึ้นทะเบียนสังกัดค่ายมวยให้ถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
อ๋
เจ้า
เหมือนเราขับรถต้องมีใบขับขี่
อ
อ
อ่ะ
ครับ
อันืนี้
ม
ครับ
ก็คือใบขับขี่มวย
เจ้า
ซึ่งซึ่งเป็นไปตามกฎหมายตามพรบมวยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
อืม เจ้า
ที่ผมได้เกริ่นว่า
ครับ
จะต้องทำตามกฎหมายมวย
อืม
ต่อฮืออันคนในข่ายจะเป็นละออนคนใหญ่ก็คือต้องแจ้งครบ
ครับ ต้องจดทะเบียน
ต้องแจ้งหมด
ทุกคน
ทั้งหมด
แม่หญิงปอจายก็ต้องแจ้ง
ครับครับขึ้นทะเบียนมวยเขาเรียก boxer book เนี่ย
เป็นถือเป็นนักมวยในสังกัด
boxer book จะต้องมีประจำตัวแต่ละคน
อ๋อ
ครับ
เจ้า
เพื่อเวลาไปแข่งขันจะต้องยื่นและก็ต้องจดจดจำนวนครั้งที่คุณต่อยไว้
อืม อืมเจ้า
อื
และตามกฎหมายมวยถ้ามีการน็อกเนี่ยคุณจะต้อง
ม
ไม่ต่อยไม่สามารถต่อยได้ภายใน ยี่สิบเอ็ดวันตามกฎหมายอีก
อืมเจ้า อืม
อย่างเงี้ยครับ
ก็มีกฎหมายคุ้มครองตวย
มันเป็น คุ้มครองโดยเฉพาะยิ่งนักมวย
ครับ
เจ้า
เรื่องค่าตัวเรื่องสัญญาเรื่องค่ายมวย
อืม
อันนี้
เจ้า
ก็ยอมรับเมื่อก่อนนักมวยของเราเนี่ย ก็ถูกถูกถูกเอารัดเอาเปรียบจากหัวหน้าค่ายหรือ
ครับครับ
อืม
เทรนเนอร์อะไรเงี้ย
เจ้า
กฎหมายฉบับนี้จะเข้าไปช่วยได้ได้ได้มากเลย
อ
อ๋
จะได้รับค่าตัวจะ
ืม
อ
ได้รับเงื่อนไขตามสัญญาตามให้ถูกต้องตามกฎหมายสามารถ
อื
เจ้า
ฟ้องร้องได้
ม
อืม
ครับ
อ๋อมันมีเป็นมันมีกฎหมายออกมาเจเอเลยเนาะ
กฎหมายเขาเรียกว่าพระพระราชพระราชบัญญัติกีฬามวย
อืม อืมเจ้า
พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
เจ้า
ซึ่งเจ้าพนักงานก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทย
อ๋อ ครับครับ
อืมก็คือแบบ
ครับอันอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ ช่วยเหลือนักมวยได้ได้ดีมาก
เจ้าอืม
ครับพอเปิดขายมวยแจ้งอะอย่างกับผอเสร็จสรรพแล้วเอกสามารถเปิดสอนมวยให้ชาวต่างชาติมาเรียนได้เลยกับผอครับ
ครับ ได้เลยครับได้เลยครับ
อืม
นักนักชาวต่างชาติสามารถ walk in หรือคุณติดต่อที่จะเข้ามาฝึกมวยไทยแต่ละค่าย
ครับ
เจ้า
ตามศักยภาพของตัวเองได้เลย
อื
คือก็
ม
อืม
นี่นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่ว่าคุณสามารถหารายได้โดย สอนมวยไทยอ่ะ
อืม
ครับ
ที่ชาวต่างชาติ
เจ้า
ซึ่ง
อืม
ซึ่งทุกวันนี้เขาก็สอนนักมวยอาชีพไทยอยู่แล้ว
ครับครับ
เจ้า
อันนี้ที่ที่คำว่าซอฟต์พาวเวอร์นี่คือทำยังไงได้ที่จะให้ชาวต่างชาติเข้ามาเรียนรู้มวยไทย
อืม
ซึ่งขณะนี้ผมเข้าใจว่าในในประเทศไทยมีประมาณหมื่นกว่าค่ายเนี่ยทั่วเจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ย
เจ้า อืม
ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ ซอฟต์มวยพาวเวอร์มวยไทย
เจ้า
หารายได้เป็นหลักล้าน
อืม เพราะอย่างคุณ
เจ้า
ครับ
ทัศนันแถวสีปิงเมืองแถวจ้างคานเนี่ย
แถวนี้คือ
ครับ
ขายมวยนักเลยนะมวย
ค่ายมวยนักขนาด
ครับ
แถวเนี้ยย่านนี้กระแดนนี่ก็
ก็
ใช่
นักแล้ว
ก็คือ
อันนี้พวก
อ่ะ
เหมือน
นี้ถือว่าจดทะเบียนขึ้นทะเบียนจากการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่หมด
เจ้า อ๋อ เจ้า ก็คือการันตีได้ว่าชาวต่างชาตินี่สนใจนักขนาด
อ๋อ
ก็คือซอฟต์พาวเวอร์ที่เราจะผลักดันนี่ก็ทำให้เราขับเคลื่อนเศรษฐกิจการท่องเที่ยวตัว
ใช่ครับ
และก็ทำให้เศรษฐกิจบ้านเฮาชุมชนเฮาดีขึ้นตัวนะเจ้า
ถูกต้องครับ ครับครับผมครับ
ครับ
ทีนี้อยากรู้เรื่องของมาตรการนำร่องวีซ่าพิเศษ เก้าสิบ วันสำหรับผู้ที่จะมาฝึกมวยไทยเนี่ยเจ้า
จริงๆจริงๆเป็นโอกาสดีของ ของมวยไทยเนาะ
ครับ
รัฐบาลเปิดโอกาสให้ไม่ต้องทำวีซ่าเข้ามาเลย
อืม
ก็คือมันสามารถมาฝึกซ้อมมวยไทยภายในเก้าสิบ
เจ้า
วันเนี่ย คุณสามารถที่จะมาฝึก แม่ไม้มวยไทย แล้วก็สามารถเป็นนักกีฬามวยไทยที่ขึ้นชกกับมวยไทยได้เลย
อืม
โอ้กะครับสมมติว่าคน
ครับ อันนี้ผมว่าเป็นเป็นโอกาสดีเลย
คนจีนเข้ามาอ๋อมามามาเรียนกับไข่เอก่อน
โดยเฉพาะ
เจ้า
แล้ว
ยิ่งไม่ต้องทำวีซ่าอันเนี้ย
บ่ต้องทำวีซ่าไปเลยก็คือเข้ามาเรียน
อืม
เดินทางมาเลยมาเรียนได้เลย
ได้เลย
อืม
คอร์สเบื้องต้นต้องใจประมาณกี่วันผอถึงจะแบบจระเข้ฝาดหางได้อ่ะ
อืม
จริงๆเนี่ยประมาณถ้าถ้าการเรียนรู้เนี่ยประมาณสิบถึงสามวันเนี่ยเขาเป็นมวยละ
เจ้า อื
กะครับ
ม
แต่ว่าเรื่องร่างกายก็ต้องฝึกซ้อม
เป็นเบสิก
เอ่ออ๋อแต่ร่างกายตัวเนาะ
ครับ แต่ละคน
เจ้า
แต่ท่วงท่วงท่าต่างๆตั้งแต่ไหว้ครูแต่ละท่าแต่ละท่ามาจนถึงท่ามวยแต่ละท่าแต่ละท่า
ครับ ครับ
เจ้า
สิบวันก็ได้ละ
ได้ละเป็น
อา
แต่ถามว่าร่างกายอะ
เป็นมวยไทยละ
ร่างกาย
ร่างกายต้องฝึก
ร่างกาย
ต้องต้อง
ซ้อม
ต้องฟิต
พร้อมตัวทีนี้อยากรู้ว่าถ้าเราแจ้งความประสงค์ว่าเราจะมาฝึกมวยไทยเนี่ยต้องแจ้งจากประเทศต้นทางหรือต้องลงทะเบียนออนไลน์จะได้พังเจ้า
ต้องต้องพร้อม ครับ คือจริงๆ อันนี้เป็นโอกาสดีที่ค่ายมวยเนี่ยซึ่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันออนไลน์ได้ละ
ครับ
คุณคุณสามารถที่จะ ลงทะเบียน
อืม
หรือสมัครมามามาทางออนไลน์ แล้วก็ บินมาเลย
เจ้า
ค่ายมวยก็จะมีรถไปรับถึงสนามบินและพาเข้าค่าย
อืม อ
อื
ไปกินื
ม
ม
ไปอยู่ไปนอนในค่ายเรียนรู้วัฒนธรรมของของมวยไทย
เจ้า
นะครับ อยู่ในค่ายท่านเลย
อ๋อ กะครับ
คือคือเขาจะเลี้ยงดูปูเสือเป็นเป็นนักมวยในสังกัดค่ายได้เลย
อืม เจ้า
อ๋อ
อันเนี้ยนี่ครับ
บ่ต้องมาเสียค่าที่พัก แล้วก็เตียวไปเฮียนแหมกำ
อา
นี่คือกินอยู่ใน
ไม่ไม่
เจ้า
อยู่ในนั้นเลยครับ
ค่ายเลยอี้นะ
อืม
เบ็ดเสร็จเรียบร้อย สมมติว่า per head รายหัวจะได้ล่ะ
ครับ
เจ้า
สองสามเดือนนี่คือนี่คือรายได้ของซอฟต์พาวเวอร์ของค่ายมวย สมมติ
อืม
ค่ายมวยบัวขาวนะวันเนี้ยมีรถตู้ไปรับถึงสนามบินเลย
ครับ
อืม
พาเข้าไปค่ายมวยแม่แตงเลย
เจ้าอืม
อ๋อ
กินนอนอยู่ในนั้นประมาณมีที่พักพร้อมอาหารครบ
เจ้า อืม
ครับ
สามมื้อ
เจ้า
ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คนเนี่ย
อ๋อ
อันนี้คือรายได้ที่มาจากค่ายมวยตรงๆแล้ว
ค่ายมวยตั๋วย ส่วนใหญ่ค่ายมวยก็จะ
อืม
ครับ
ทำ ทำจะอี้ก่อเจ้า ครบวงจรจะอี้ทำอี้อ๋อ
ทำทำอย่างนี้ตามมาตรฐาน
ตามมาตรฐานเจ้า
แล้วก็คือหมายว่าคือคนไทยเราก็จะได้มีงานทำครูมวย
ครับ
อืม
มีมีโอกาสได้ฝึกทั้งมวยไทยและชาวต่างชาติ
เจ้า
แล้วโอกาสต่อไปก็คือนักมวยเหล่านี้เมื่อเป็นมวยแล้วเนี่ยสามารถขึ้นเวทีชกมวยไทยตามเวทีมาตรฐานต่างๆได้เลย
อ๋อ แล้วก็สามารถไปเป็นครูตีบ้านตัวเก่าได้เลยก่อ
อืม
ผอ. ครับ เราอนุญาตเลยก่อว่า มา มาเรียนที่ประเทศไทยแล้วพอปิ๊กไปบ้านตัวเก่าสามารถเป็นแบบสอนเบื้องต้นให้กับคนในพื้นที่อะ
คือคือถ้าพื้นฐานของค่ายมวยเนี่ยก็ก็ก็จะได้แค่ license คือการเป็นนักมวย
อืมเป็นนักมวย
ครับ
ส่วนถ้าจะมาเป็นผู้ฝึกสอนมวยไทยอาชีพตาม
เฉยๆเจ้า
license ของการกีฬาแห่งประเทศไทยโดยสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยเนี่ย
ครับ
เจ้า
ก็จะมีตั้งแต่ C license B license และ A license
อื
อืม
ต้องมีมี
ม
ต้องมี level
ชั่วโมง เลเวลของเขาเรียกว่าหลักสูตรผู้ฝึกสอน
ขึ้นไป
เหมือนเหมือนเหมือน
เจ้า
ครูมวยครับ
เหมือนที่เราเรียนว่าครู ก ครู ข
ครับ
ถ้าเป็น
อ๋อ
ส อันเป็น level อย่างอั้นแม่น
ถ้าได้
ถูกต้อง
ก่อ
แค่
ครับถูกต้องอันนี้เราก็มีหลักสูตรให้อบรม
เจ้า อืม กับ
ถ้าคุณสามารถไปจนถึง
มีเหมือนกันเจ้า
A license ได้ก็คุณก็สามารถไปฝึกสอน
ครับ
อืม
เป็นครูมวยไทยได้
อืม
ครับ
เรียนจบแล้วมีใบประกาศให้เปิ่นก่อ ผอ.ครับ
มีใบ certificate จากสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยถูก
โอ
เจ้า
ต้องตามก้ฎหมาย
โอ้โฮ
อื
อันนี้เรามีหลักสูตรอยู่ครับ
ม
ปิ๊กไป
แล้วก็
ประเทศนี่ก็จะได้
ใช่
certificate ปิ๊กไป
คือพูดตรงๆแล้วนะวันนี้เนี่ยอาจจะมีจะมีค่ายมวยที่อยู่เมืองนอกอย่างเงี้ย
เจ้า
ครับ
อืม
อาจจะจะฝ่าไฟแดง
อืม
อาจจะคือเปิดไปทำมาหากินอ่ะอาจจะไม่มีไรส่ง
เจ้า
license เนี่ย
อืม
certificate เนี่ยจะเป็นเครื่องมือการันตีที่สามารถเปิดค่ายมวย
อื
เจ้า
ที่เหมือนกับว่าดีกรีอ่ะ
ม ครับ
อืม
มีครูมวยมีอะไรซึ่งซึ่งณวันนี้เองเนี่ยครูมวยไทยเองก็ไปสอนในต่างประเทศเยอะมาก
ครับ อ๋อ
เจ้า
นะครับเป็นเป็นจำนวนหลาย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 ร้อยคนน่ะ
อืม อ
ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งเป็นที่นิยมในต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างทางทางยุโรป
ืม เจ้า
และทางจีนทางญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยก็ก็สามารถสนใจและมาเรียนรู้ละ
เจ้า เจ้า
ครับผมครับ
ก็
ส่วนใหญ่ก็ประมาณเนี้ยเนาะ
ครับ
ยุโรป
ยุโรปนี่เยอะมาก
อืม
เยอะมากที่
เยอะมาก
ครับ
ที่ชอบมาเรียน
แล้วก็
เจ้า
จีนตัวมันก็
ตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนก็รามอนเดกเกอร์ที่สามารถต่อยมวยไทย ชนะคนไทยอ่ะ
อื
อื
อันนี้
ม
ม
คือคือเขาเขาสนใจแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งอย่างที่บอกครับร่างกายเขาจะดีกว่า
เจ้า
แต่ของของเขาก็ต้องฝึกซ้อมในเรื่องของ
เจ้า
สมรรถนะสมรรถนะทางกายของการเป็นนักมวยไทยอาชีพ
อืม
อันนี้ถือว่านักมวยของไทยเขาเนี่ยเป็นราคาหลักล้าน
เจ้า เจ้า
ครับ
ค่าตัวถึงสิบล้าน
อืม
อื
เจ้า
นะครับ
ม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีในการ พอเขามาเรียนจากเราปุ๊บ
ครับ ครับ
อ่า สอนอาจจะเป็น certificate หรือว่าเป็นระดับครู เขาก็เอาวัฒนธรรมไทยของเรา
ครับ
มวยไทยไปเผยแพร่
ไปเผยแพร่ต่อได้เลย
ทั่วโลกต่อได้
จริงๆ เดี๋ยวนี้มวยไทยไม่ใช่สมบัติของคนไทยอย่างเดียว
ครับ
เจ้า
เป็นเป็นสมบัติของคนทั้งโลกละ
อืม
แล้วก็เผยแพร่ไปทั่วโลกแล้วก็ได้รับความสนใจมาก
อืม เจ้า
ครับผมครับ
อืม
ก็คือขนาดชาวต่างชาติเปิ้นยังสนใจอะ
อืม
ครับ
แสดงว่าหมู่เราเองก็ต้อง
แม่นละ
ก็ต้องสานต่อเหมือนกันนะสำหรับ
แม่น
ครับ
มวยไทยอย่างอี้นะครับ
เจ้าอืม
ครับ
เพราะอย่างที่บอกว่าตั้งแต่เราเรียนมาก็คือกล่าวไหว้ครูก็มีหลายท่าแล้วอะ
ใช่ครับครับ
เจ้า
แล้วก็คือมาท่าต่อสู้แหมก็ละสะป๊ะท่าเหมือนกัน
อืม
เราเองก็ต้อง
ครับ
ต้อง
แม่น
อนุรักษ์ของเราไว้ตัวเหมือนกัน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ต้อง
เนาะ
เจ้า
เรียนรู้และอนุรักษ์ไว้แล้วก็ปัจจุบันเองเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับนักมวยไทยเนี่ยสามารถใช้มวยไทยเป็นอาชีพ
อืม
อืม
ในการหารายได้คือชกมวยไทยเพื่อหารายได้เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัว
เจ้า
ครับ
ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง
เจ้า
ตอนนี้มวยมวยมวยหญิงเองก็มีชื่อเสียงไปทั่วโลกได้ครับครับผม
ได้รับความนิยมเหมือนกันแม่นก่อเอ๊ะ ผอ.
เจ้า
แต่ก่อนเจียงใหม่บ้านเราอะจะมีแบบ ส สนามเวทีมวยชกกันเป็นประจำเนี่ย ของเราตอนนี้ยังมีแต่แบบเข้าไปพอได้ของกอยผอครับ
ขณะนี้เนี่ยก็มีสนามมวยท่าแพที่เป็นสนามมวยมาตรฐาน
ครับ
อืมเจ้า
อ๋อ
และจัดทุกวันจันทร์พุธศุกร์
เจ้า
หรือเสาร์อาทิตย์ตามที่รายการเขาและได้
ครับ
อืม
รับความนิยมจากชาวต่างชาติที่มาแอบ้านเฮาอ่ะ
เจ้า
ครับ
เจ้า
ท่าแพนี่เป็นถือว่าเป็นเวทีมวยอันดับหนึ่งของบ้านเฮา
แม่นละอืม
อ๋อ
นะครับและส่วนส่วนเวทีมวยงานต่างๆก็ขออนุญาตครั้งละห้าร้อย
อื
จัดการ
ม
อืม
แข่งขันมวย
เจ้า
นักมวยที่เขาแต่ละค่ายเนี่ยสามารถมาตีเพื่อหารายได้มามาสมมติงานวัด
เจ้า
ก็สามารถขออนุญาตได้
อื
อ๋
งาน
ม
อ
รื่นเริงต่างๆงานประเพณีต่างๆเนี่ยอันนี้เราถือว่าเป็นการส่งเสริมนักมวยไทยให้เขามีมีรายได้อย่างหนึ่ง
เจ้า
ครับ
ครับ
เจ้า
แม่นเนาะ แต่ก่อนบ้านเราปอยหลวงอะ
ครับ
อืม ก็ต้องมี
ต้องมีตี๋มวยอะ
ครับ
เจ้า
ให้เราไปพ้อกันเอีย
ถ้าถ้าจะอู้ง่ายๆคือว่ามวยวัดอะ
อา อา
เออ มวยวัด
จัด
เจ้า
มวยวัด
งานเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้มันมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
ก็
อืม
ๆ
ก็ดีครับนักมวยจะได้มีโอกาสได้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นสวัสดิการหารายได้และและเมื่อเมื่อเมื่อเดือดร้อนเองเนี่ยเราก็จะมีกองทุนกีฬามวยเข้าไปช่วยเหลือ
อืม เจ้า
อืม
ก็สามารถขออนุญาตได้เป็นรายครั้งไปเจ้าแล้ว
นะครับ รายครั้งไปครับครับ
นักมวยก็จะได้ฝึกฝีมือตัวเก่าไปตัว
ถูกต้องแล้ว
ใน
อืม
ก็มีเวทีมวยรองรับ
การตีละเตือ เอ
ได้ตลอด
เจ้า
อ
อืม
ยกเว้นถ้าทุนถูกน็อกก็ยี่สิบเอ็ดวันพัก
อืม พัก
แต่ว่าถ้าต่อยทั่วไปได้คุณก็สามารถหาเวทีได้
เจ้าอืม
มีค่าตัวมีรายได้
เจ้า
ที่จะดูแลตัวเองอ่ะเป็นอาชีพ
อืม
อื
มวยไทยครับ
ม
เจ้า ก็ยกระดับอาชีพนักมวยไทยให้เป็นมาตรฐานขึ้นไป
ครับเป็นเป็นนักมวยไทยอาชีพ ครับผมครับครับ
เจ้า
ครับนี่ก็ถือว่ามวยไทยปรากฏการณ์ซอฟต์พาวเวอร์สะท้านโลก
ครับ ครับ
นะครับที่เขาคงจะต้องร่วมกันส่งเสริมและก็สนับสนุนต่อไปสำหรับซอฟต์พาวเวอร์มวยไทยนะครับของเชียงใหม่สิบห้าอำเภอกี่ค่ายครับผอครับ
เจ็ดสิบค่าย
เจ็ดสิบค่าย
อืม
ที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
นักขนาด
ยินดีต้อนรับเลยครับ
ครับ ยัง
เจ้า
สำหรับ
ยังเหลืออีกสิบอำเภอก็จะต้องรณรงค์และพัฒนากันต่อไป
อืม เจ้า
ครับ
เพื่อให้ค่ายมวยหรือนักมวยทุกอำเภอเนี่ยเกิดขึ้นได้
อืม เจ้า เจ้า
คู่ควรกับศิลปะมวยไทยครับ
ครับเดี๋ยวส่วนของค่ายบัวขาวเดี๋ยวอาจจะต้องแบบ
อืม
ครับ
ไปถึงตีเนาะ
ได้ครับ
เจ้า
จะได้จวนผอไปทำรายการตัวเอง
จะพาไปเยี่ยมชม และไปดูมาตรฐานว่าค่ายมวยระดับโลกอ่ะ
เจ้า
แล้วก็มีคนต่างชาติมาฝึกซ้อม
อืม
จะเป็นจะใด
เจ้า
ครับ
จริงๆอยากให้คุณเอกครับทางรายการไปดูด้วยตัวด้วยตัวเองครับ
เจ้า
ครับจะได้เดี๋ยวเราคงต้องติดตามตอนนี้เราก็คงจะต้องร่วมส่งเสริมและก็สนับสนุนต่อไปนะครับสำหรับซอฟต์พาวเวอร์มวยไทยนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับผอสมศักดิ์คำดีรุ่งรีราชผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยภาคห้าเชียงใหม่ที่ได้มาอู้จากันในวันนี้ขอบพระคุณครับผอครับ
ครับ ครับ ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณเอกครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวย่างกันกำเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาส่งใต้รายการกันต่อครับ